โยมทั้งหลาย อาตมาขอบรรยายในเรื่องที่หลายคนอาจเคยถามตัวเองบ่อยครั้ง หรืออาจกำลังเผชิญอยู่ในใจ นั่นคือคำถามว่า ปล่อยวางไม่ได้ แปลว่าเราผิดไหม คำถามนี้ดูเผินๆ คล้ายเป็นข้อสงสัยธรรมดา แต่แท้จริงแล้ว มันสะท้อนถึงความรู้สึกผิด ความคาดหวัง และความไม่เข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง อาตมาอยากให้โยมเริ่มต้นจากความเข้าใจที่ถูกต้องก่อนว่า การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำได้ในทันทีเสมอไป การปล่อยวางไม่ใช่แค่สั่งใจให้วางแล้วใจจะยอม มันไม่เหมือนของร้อนที่จับแล้วปล่อยได้ทันที แต่มันคือการเรียนรู้ของใจ ใจที่ยึดเพราะยังเชื่อว่าสิ่งนั้นสำคัญ ใจที่ไม่วางเพราะยังมีความรัก ความห่วง ความหวัง ความกลัวอยู่ในนั้น ดังนั้นถ้าโยมปล่อยวางไม่ได้ อาตมาบอกเลยว่าไม่ผิด มันไม่ใช่เรื่องของความถูกหรือผิด แต่มันคือภาวะของใจที่กำลังแสดงว่าเรายังต้องเรียนรู้ เมื่อเรายังยึด แปลว่าเรายังไม่เข้าใจถึงความจริงของสิ่งนั้นอย่างลึกซึ้ง ถ้าเราเข้าใจพอ ใจจะวางเอง อาตมาอยากให้โยมลองมองใจตนเองด้วยเมตตา ใจที่ยังวางไม่ได้ไม่ใช่ใจที่ด้อยค่า แต่มันคือใจที่กำลังเรียนรู้ที่จะโต เหมือนเด็กที่กำลังหัดเดิน จะให้เขาวิ่งเลยก็ไม่ได้ เขาต้องหกล้ม หลายครั้ง ต้องร้องไห้ ต้องเจ็บ ต้องสับสน แต่ทุกครั้งที่ล้มคือการเรียนรู้และทุกครั้งที่เรียนรู้คือก้าวไปสู่การวางได้ในที่สุด การที่โยมรู้ตัวว่ายังวางไม่ได้ นั่นแหละ เป็นจุดเริ่มต้นของการวาง เพราะการรู้ตัวคือสติ และสตินี้แหละคือสิ่งที่จะนำไปสู่ปัญญา เมื่อมีปัญญาเห็นความจริง ว่าสิ่งที่ยึดนั้นไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ไม่อยู่ในอำนาจของเรา เมื่อเห็นอย่างนั้น ใจก็จะยอมวางเอง ไม่ต้องฝืน อาตมาเคยเห็นโยมหลายคนที่พอรู้ว่าใจตัวเองยังวางไม่ได้ ก็ตำหนิตัวเอง บอกว่าตนไม่มีธรรมะ ตนไม่พัฒนา ตนผิด ตนไม่ดี ซึ่งความคิดแบบนี้ไม่ช่วยให้วางได้ แต่กลับยิ่งทำให้ใจหนักขึ้น การปล่อยวางต้องเริ่มด้วยความเมตตาต่อตัวเอง ให้อภัยตัวเองที่ยังทุกข์ ให้อภัยตัวเองที่ยังยึด เข้าใจว่าทุกอย่างมีเวลา และหัวใจของมนุษย์ย่อมมีจังหวะของมัน อาตมาอยากยกตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้น เช่น โยมคนหนึ่งสูญเสียคนรัก แล้วบอกว่า อาตมาทำไมปล่อยไม่ได้สักที ทั้งที่รู้ว่าคนตายไปแล้วกลับมาไม่ได้ อาตมาตอบว่า เพราะโยมยังรัก ความรักนั้นยังแนบแน่นกับใจ ยังมีความทรงจำ ยังมีภาพในอดีต ยังมีคำที่อยากพูด ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่คลี่คลาย จึงไม่แปลกเลยที่ใจยึด ยังเศร้า ยังไม่วาง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อโยมยอมอยู่กับความจริงทีละน้อย ไม่เร่งตัวเอง ไม่ตัดใจฝืนๆ แต่เปิดใจรับรู้ เปิดใจยอมรับ วันหนึ่ง ใจจะคลายลงเอง แล้วโยมจะพบว่า การวางไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับว่าสิ่งนั้นเคยมีคุณค่า และเพียงพอแล้วสำหรับการแบกไว้ในใจ อาตมาอยากให้โยมมองใจตัวเองเหมือนผู้ใหญ่ที่มองเด็ก ไม่ดุไม่เร่ง แต่คอยประคับประคองด้วยความเข้าใจ หากโยมรู้สึกทุกข์เพราะวางไม่ได้ ขอให้รู้ว่า เรายังอยู่ในทางธรรมแล้ว เพราะผู้ที่รู้ตัวว่ากำลังทุกข์ คือผู้ที่เริ่มเดินออกจากทุกข์แล้ว ดังนั้น โยมจงอย่ากลัวใจที่ยังไม่วาง แต่อย่าลืมฝึกใจให้รู้ทันตัวเองเสมอ อย่าหยุดการเรียนรู้ อย่าหยุดการเจริญสติ ไม่ว่าโยมจะวางได้หรือไม่วันนี้ ขอให้วางใจไว้กับธรรมะ เพราะในวันหนึ่ง ใจที่เคยยึดจะกลายเป็นใจที่เข้าใจ และใจที่เข้าใจจะปล่อยวางได้เองอย่างอ่อนโยนและมั่นคง สาธุ